ด้วยนะผมหาล็อกตู้เหมือนเดิมนะครับคนเดิมอยู่ในเจ้าเก่าที่หล่อที่สุดทุย ไม่ได้ใส่แว่นด้วย <laughs> โอเคครับวันนี้ผมจะมาบอกว่าผมรับสมัครแก๊งไรวา ไรวานะครับ อยู่ที่โรงเรียนพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนะครับ เอิมเขตบางกะปิแขวงบางกะปิใช่ปะจำไม่ได้นะ <laughs> เรียนหนูแท้ๆป
พระรามเก้า
สองเอ้ยปสามขึ้นนะครับ
พระรามเก้า
ปสามขึ้น
พระรามเก้า
พระรามเก้านะนึกว่าบางกะปินะครับ พระรามเก้านะครับอยู่เขตพระรามเก้า
ห้วยขวาง
เอ่มจำนวนแก๊งนะครับขอแค่สามคนนะครับ ถ้าผมเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าแก๊งเต็มแล้วนะ ก็ถ้าในในโรงเรียนถ้าคลิปของผมเนี่ยเผยแพร่ไปอ่ะคนคนที่อยู่ในโรงเรียนของผมเนี่ยจะรู้ แล้วก็จะมาแล้วก็จะมาเข้าแก๊งไรหว่านะครับ โอเคนะครับต้องรีบๆมาหน่อยนะครับ ซี ยู เค เวสเดย์เจอของกินครับ